สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามเช้าๆ สิลงมาเบิ่งข้าวก่อนพี่น้อง ลงไปเลาะเบิ่งข้าวก่อน ปัดแต่ดำแล้วเนาะ ทันได้ลงไปใกล้ ข้าวนาหว่านกะจักเป็นจั่งใดพี่น้อง บ่ได้เมือใกล้เลย สบายดีเด้อ เกิดตุ่มพี่น้อง ยางฝน น้ำหมอก กำลังเริ่มเขียวขึ้นพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ได้ กล้าอ่อนแน่น บ่อยากมีฮากกับปานนั้น อันนี้ตัวดำนำหลัง โอ้ย งัวอีแม่ซ้อนได้ผู้เนาะผู้ โอ้พี่น้อง หัวขัวผู้หยาบๆ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ กำลังเขียวพี่น้องเอ้ย นาบ่พอปุ๋ยบ่ หรือเป็นแนวใด บัดของไอ้บอยของแม่ใหญ่เงิง บัดคือมาเขียวกุ้มเขียวกองแท้ หรือว่าเป็นนำมือดอมืองันบ่ หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ คือยังเฮ็ดจุดโลดจุดโลดอยู่ บ่ขึ้นบ่เกินแท้ ปุ๋ยก็ใส่ไป 3 สอบ ส่ำปกติเนาะ ปกติก็ใส่ 3 สอบอยู่แล้ว กล้าบ่งามบ่ เบิ่งลงไปยังในผ้าขาวนะ ขึ้นมาไหม มาแล้ว เลาะมันก็บ่อยากเลาะแหล้วเนาะพี่น้อง คันแนวนี้เนาะ เบิ่งแหน่ จะรูดจะรอดอยู่ ยังบ่ขึ้นบ่ยังเลย สิได้กินอยู่บ่คันแนวนี้ บ่ได้ขวมเมือเบิ่งเข้านาหว่านพี่น้อง เดี๋ยวว่างก่อนเนาะ นาอ้ายบอยน่ะคักปานหยังพี่น้องเอ้ย เด้ เขียวๆ นะ นาเฮาคือเป็นสภาพนี้ เป็นอันบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สิได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่คะแนวนี้ ขึ้นได้ พร้าวใหญ่พร้าวสูงคือหมู่ได้ ไก่น้อยฮ้องได้สิลบขึ้นเมือแล้วพี่น้อง ไก่น้อยตื่นแล้วพุ้น ยืนฮ้องแมะๆ อยู่ พร้าวใหญ่พร้าวสูงได้ เบิ่งได้หน้าหมู่นะขึ้นเบิดละได้ โตผัดสิมาจะรอดจะรอดอยู่นี่บ่ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ เพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจเฮ็ดคลิปต่อไป อันนี้ดำนำหลังพี่น้อง กะคนละอัน ไก่น้อยฮ้องแมะแมะ ไก่ อันนั้นก็คอกงัว ย่างส่ำนี้ก็หอบพี่น้องเอ้ย เห็นอันเขาเจ้อำมาลาไปหาเห็ดปวก เห็ดปวกออกบ่ บรรยากาศรอบๆ อันนั้นก็สิเป็นเฮือนแม่อาเต้พี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นร้านขายของแม่อาเต้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี